โสทิเตโหตุสัพพรา กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอารามออนไลน์ ชุบชูใจในยามวิกฤต ตามปกติช่วงเข้าพรรษาเราจะปรับ ชื่อนิดหนึ่งนะ ว่าอารามออนไลน์เข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม แต่เนื่องจากว่าหลายวันมานี้ น้ำฝนเยอะจริงๆ พอน้ำฝนมาเยอะก็กลายเป็นน้ำท่วม ก็กลายเป็นวิกฤตอุทกภัยคือน้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัด ฉะนั้นคืนนี้อารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตจึงกลับมาอยู่เป็นเพื่อนพุทธบริษัทญาติโยม ประชาคมไทยประชาคมโลกอีกครั้งหนึ่ง และเนื่องจากว่าเราอยู่ท่ามกลางหน้าฝน เมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องธรรมะจากสายน้ำ เมื่อวานเราถกแถลงกันเรื่องเรือนสามแล้วก็น้ำสี่ มีญาติโยมหลายท่านนะชอบอกชอบใจมาก บอกว่าคืนนี้อยากได้ธรรมะจากสายน้ำอีก คืนนี้เราก็เลยจะคุยเรื่องธรรมะกับสายน้ำอีกหนึ่งคืนนะ เอาละนิมนต์พระวิทยากรร่วมอีกหนึ่งรูปมาสนทนาธรรมกับเรา อาจารย์พระมหาอารยันชยาสุโภนะ คืนนี้เราจะคุยกันเรื่องธรรมะกับสายน้ำเหมือนเดิมนะ
ครับอืม
เอาเป็นว่าจะเริ่มที่พระอาจารย์ก่อน พระอาจารย์จะเล่า
ได้
แล้วลูกยันวิเคราะห์นะ
ได้ครับ
ดีไหมลูก
ดีครับ
จะวิเคราะห์หรือจะสะเดาะเคราะห์
<laughs> วิเคราะห์ครับ critical thinking ดีกว่า
โอเคถ้าแล้วสะเดาะเคราะห์ล่ะ
คงไม่ใช่สายผม
ไม่ใช่สายเรานะ
ใช่
เอา งั้นคืนนี้เดี๋ยวเราคุยกัน แล้วก็ท่านอารยันนะ จะคิดเชิงวิเคราะห์ critical thinking แต่ว่าใครชอบสะเดาะเคราะห์ก็ไม่ว่ากันลางเนื้อชอบลางยาเวลามีปัญหาขึ้นมานะ เราจะสามารถวางท่าทีต่อปัญหาหลายแบบหนึ่งเราจะยอมจำนนต่อมันก็ได้
ครับอืม
นะเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเราก็ยอมจำนนต่อมันไม่คิดจะแก้ไข แล้วสองเราก็ไปสะเดาะเคราะห์กัน
อืม
หาผู้พิเศษขุนขลังขมังเวทมาช่วยปัดเป่าเคราะห์หามยามร้ายสิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นเคราะห์หามยามร้ายพอเราคิดในเชิงไสยศาสตร์เราก็ต้องแก้แบบไสยศาสตร์
ครับอืม
ก็ต้องมาสะเดาะเคราะห์
ใช่
และดังนั้นก็ต้องไปพึ่งขุนขลังขมังเวท
อืม
เทวาปาฏิหาริย์โน่นนี่นั่นก็ต้องบนบานบวงสรวงกันไป
ครับ
ก็ว่ากันไป และอีกทางหนึ่งเราไม่ยอมจำนนต่อปัญหา
ครับ
และเราไม่มุ่งสะเดาะเคราะห์แต่เราใช้ปัญญาอย่างมนุษย์เราเราเนี่ย
อืม
นะศักยภาพที่พิเศษที่สุดที่ธรรมชาติให้กับเราให้กับมนุษย์นั่นก็คือความสามารถในการคิด
ครับอืม
ความสามารถในการใช้ปัญญา ความสามารถในการมองปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งเราเรียกว่าความสามารถในการคิดเชิงวิเคราะห์
ครับ
นี่คือสามท่าทีในการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ย้ำอีกครั้งหนึ่งท่าทีที่หนึ่งก็คือ ยอมจำนนต่อปัญหา
ครับอืม
เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเช่นน้ำท่วมก็ก้มหน้ารับกรรมแล้วก็บอกว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปี
อืม
ก็ให้มันท่วมซะ ไหนๆมันก็ท่วมมาทุกปีมันจะท่วมอีกสักปีจะเป็นไรไป
อืม
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ยอมจำนนต่อปัญหาไป
ครับใช่
และนี่ก็จะทำให้ปัญหายังคงกลายเป็นปัญหาอยู่ชั่วนาตาปี
อืม
ส่วนท่าทีที่สองเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมา ก็พากันไปสะเดาะเคราะห์มองว่าที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเทพเบื้องบนไม่พออกไม่พอใจ
อืม
คนอย่างเราๆนี่แหละไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามทำให้ภูตผีปีศาจเขาไม่สบายอกไม่สบายใจก็ลงโทษลงทัณฑ์ซะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีสะเดาะเคราะห์มาไหว้ให้ดีมาพลีให้ถูก
อืม
เดี๋ยวคุณพิเศษเวสไสยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวาปาฏิหาริย์ซึ่งมองไม่เห็นท่านก็จะให้ศีลให้พร
ใช่อืม
แล้ววิกฤตมันก็จะหาย
ครับอืม
จะคิดอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะ
ครับอืม
เออก็แล้วแต่ลางเนื้อชอบลางยาไม่ว่ากันเป็นเสรีภาพทางความคิดแต่ถ้าเราไปหาพระพุทธองค์เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะแก้ไขยังไงพระองค์ก็จะทรงบอกว่าใช้ปัญญาสิ
อืม
โยนิโสวิจิเนธัมมังพึงวิจัยธรรมให้ลึกซึ้งถึงต้นต่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาโยนิโสวิจิเนธัมมังพึงวิจัยธรรมให้ลึกซึ้งถึงต้นต่อ
อืม
คิดเชิงวิเคราะห์ เมื่อเราคิดเชิงวิเคราะห์เคราะห์จะหาย
อืม
เมื่อสะเดาะเคราะห์เคราะห์จะกลายแกล่กลุ้ม
อืม
คือเคราะห์มันจะเพิ่มหนักหนาสาหัสขึ้นมาอีก
ใช่ครับอืม
เห็นไหม ฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาขึ้นมานะก็ขอเจริญพรเชิญฝากไว้ว่าเรารับมือได้สามท่าทีท่าทีที่หนึ่งยอมจำนนต่อปัญหา
อืม
ก็เหมือนกับหมอเลี้ยงไข้ปัญหาจะเป็นปัญหาต่อไปสองก็หาคุณวิเศษเวชสายมาช่วยขุนขลังขมังเวททั้งหลายมารับงานบนบานศาลกล่าวไปก็เป็นการสะเดาะเคราะห์
อืม
อืมสามก็คิดเชิงวิเคราะห์ตัวที่สามนี่แหละคือท่าทีแบบพระพุทธศาสนา
ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นมาเอาปัญญาจากมันให้ได้นะเขียนลงไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะ ปัญหาเกิดขึ้นมาจงเอาปัญญาจากมันให้ได้ นะหากมีปัญหาเกิดขึ้นมาจงเอาปัญญาจากมันให้ได้เอาละคืนนี้เราจะมาเอาปัญญาจากสถานการณ์ท่ามกลางมวลน้ำมากมายในหลายจังหวัด
อืมครับ
นะ ก็จะนิมนต์พระอาจารย์อารยันมาคิดเชิงวิเคราะห์ เราจะเริ่มต้นเล่าธรรมะให้ฟังก่อน
ครับได้อืม
มันต้องมี story
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงจะเอา story ไป critical thinking ได้
ใช่ใช่
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เอา มีเรื่องราวอยู่ว่าที่ จังหวัดแห่งหนึ่ง ฝนตกหนักมากน้ำหลากไหลมาอย่างฉับพลันทันที และท่ามกลางสิ่งมีชีวิตเยอะแยะมากมายที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลาก
อืม
ก็มีเจ้าแมงป่องอยู่ด้วยนะ
ครับอืม
แมงป่องถูกน้ำพัดมาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเจียนอยู่เจียนไปสถานการณ์ไม่ดีเลย
อืม
แล้วก่อนที่มันจะหลุดลอยออกไปยังมหาสมุทรใหญ่ เจ้าแมงป่องมันก็มองเห็นตัวช่วย
อืม
ก็คือเจ้ากบ
ครับ
กบนี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไหม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กบมันก็ตีกรรเชียงสบายสบายอู้ฝนตกน้ำหลากมานี่กบมีความสุขมากนะว่ายกรรเชียงอย่างมีความสุข คอยดูแมลงเล็กๆน้อยๆที่ลอยมาตามสายนั้นมันตอดกินสบายสบาย
อืม
แมงป่องมันลอยมามันเห็นกบตีกรรเชียงชิวๆอยู่ มันก็เลยตะโกนร้องเรียกกบ
อืม
บอกให้กบว่า ช่วยขอความอนุเคราะห์
ครับ
ให้มันขี่หลังหน่อยเถอะ
โอ้
กบก็หันไปเห็นอ้าวเฮ้ยแมงป่องเนี่ย
อืม
กบมันก็มีบทเรียนมาแล้วว่าบรรพบุรุษมันตายไปเยอะมากเพราะแมงป่องต่อย
อืม
มันก็เลยถามว่าเออเจ้าป่อง บรรพบุรุษฉันน่ะตายไปเยอะมากเลยนะเวลาน้ำหลากเนี่ย
ครับ
เพราะว่าโดนบรรพบุรุษอย่างเธอเนี่ยบรรพบุรุษของเธอเนี่ยต่อย
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดเธอนี่ขี่หลังฉันเธอก็จะต่อยฉันอีก
อืม
แมงป่องอย่าลืมนะตัวนี้จบ เอ็ม บี เอ
โอ้
การตลาด
ครับ
ไม่ธรรมดา
อืม
เกียรตินิยมเหรียญทอง
อืม
แมงป่องมันก็พูดขึ้นมาว่าพี่กบจ๋า
อืม
พี่กบ นาทีนี้นะ เรากำลังถูกน้ำพัด กำลังลอยละล่องมาตามกระแสน้ำอาการเจียนอยู่เจียนไปจะตายไม่ตายแหละ
ครับ อืม ครับ
ในสถานการณ์เจียนอยู่เจียนไปเราจะมาคิดเรื่องต่อยอย่างนั้นหรือ
อืม
ท่านว่าเราจะมีอารมณ์คิดเรื่องต่อยไหมตอนนี้เราแค่เอาตัวให้รอดยังไม่รอดเลย
ครับ
แล้วนั่นจะมาตั้งแง่กับเราทำไม
อืม
กบก็บอกอืมเออจริง เอาอะ ยังไงก็ตามเถอะเราก็ยังไม่วางใจอยู่ดี เอาเป็นว่านาทีนี้ท่านไม่ได้คิดเรื่องต่อยกบ เราจะมองโลกในแง่ดีดูสักครั้งหนึ่งแต่ท่านต้องสัญญานะ
อืม
ว่าเมื่อขึ้นขี่อยู่บนหลังเรา ต้องไม่หาโอกาสมาต่อยเราเด็ดขาด
อืม
แมงป่องก็บอกพี่กบจ๋า พี่กบจำหน้าเราไว้นะ
ครับ อืม
พี่กบจำหน้าเราไว้เดี๋ยวเราให้แอดไลน์เลย
อืม
มีปัญหาโทรตรงได้ทุกเมื่อเลยนะ
อืม
โทรหาญาติพี่น้องของเราถ้าเราทำร้ายท่าน
ครับ
แหมกบมันก็เชื่อเพราะว่าไอ้ไอ้แมงป่องตัวนี้มันจบ การตลาดจบปริญญาโท เอ็ม บี เอบริหารธุรกิจมา
อืม อืม
พูดจาน่าเชื่อถือมาก
ครับ
นะโดนแมงป่องตะล่อมกบก็เลยใจอ่อนโอเคโอเคโอเคอะ งั้นก็มาขี่หลังเราแล้วกันแต่จำไว้นะ อย่าต่อยเราเด็ดขาดเข้าใจไหม แมงป่องทำ mini heart อย่างนี้
อืม
นาทีนี้นะเราผูกมิตรกันไว้ดีกว่า
อืม
มันไม่ใช่นาทีที่เราจะมาอาฆาตพยาบาทหรือเอาความหลังมาทะเลาะกัน
ครับอืม
พี่กบจ๋า
อืม
เราและนายเป็นเพื่อนกัน
ครับ
และเราสัญญาจะไม่ทำร้ายกัน
อืม
โอเค กบก็ชื่นใจนานๆจะได้เจอแมงป่องที่มีวาทศิลป์
อืม อืม
ก็เลยให้ แมงป่องขี่หลังแมงป่องก็กระโดดขึ้นขี่หลังหมับ
อืม
กบก็พาลอยตุ๊บป่อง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 กำลังจะข้ามลำธารอยู่แล้ว
อืม
เหลืออีกคืบเดียว
ครับ
นะอีกคืบเดียวแล้วทันใดนั้นแมงป่องมันก็เผลอต่อยหลังกบจึ๊ก
อืม
โอ้โหพอต่อยเสร็จมันก็กระโดดปะขึ้นฝั่งเลยกบสะดุ้งเฮือกสุดตัว
ครับ อืม
ลอยพลิกเลย
อืม
จะตายไม่ตายแลตะโกนถามด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้าย ไอ้ปอง
ครับ
ไหนแกว่าจะไม่ต่อยฉัน เจ้าแมงป่องมันอยู่บนฝั่งมันก็ตะโกนลงมาเหรอ ฉันไปต่อยตอนไหน ฉันไม่อยากรู้นะว่าฉันต่อยแกเข้าไปละ กบบอก
อืม
มีหน้ามาบอกว่าไม่ได้ต่อยฉันกำลังจะตายอยู่เนี่ย แล้วกบก็ขาดใจตายพร้อมกับด้วยความผิดหวังในตัวมันเอง
อืม
ที่ไปหลงเชื่อคารมเจ้าแมงป่อง
อืม
ส่วนเจ้าแมงป่องมันก็ไม่ได้รู้สึกรู้สมว่ามันทำร้ายผู้มีพระคุณ มันก็เดินง่องแง่งง่องแง่งชูหางของมันเข้าป่าไปอย่างมีความสุข
ครับ
ไม่ได้มีความรู้สึกสักนิดหนึ่งว่ามันน่ะได้ทำร้ายผู้มีพระคุณไปแล้วเรียบร้อยส่วนเจ้ากบก็ตายฟรี
อืม ครับ
เป็นความตายที่เอาชีวิตไปสังเวยให้กับอันธพาลแมงป่อง
อืม
ตัวหนึ่งซึ่งตัวเองตั้งใจจะช่วยด้วยมนุษยธรรม
ครับ
แต่ในมุมมองของแมงป่องมันไม่ได้มองว่าเป็นบุญเป็นคุณเป็นน้ำจิตน้ำใจอะไร มันก็แค่เจอกันแล้วก็ ช่วยเหลือแล้วก็จบแล้วก็จากกันไป
อืม
ไม่เห็นจะต้องมีดราม่าเรื่องบุญเรื่องคุณอะไร
อืม
แมงป่องมันคิดอย่างนั้น
ครับ
แต่กบซึ่งเป็นนักมนุษยธรรม
อืม
เห็นคนอื่นเดือดร้อนแล้วทนไม่ไหวมีหัวใจพระโพธิสัตว์เต็มที่
อืม
สุดท้ายก็ต้องมาจากโลกนี้ไปเพียงเพราะใจดีเข้าไปช่วยเหลือคนซึ่งเป็นพาลในหัวจิตหัวใจ
อืม
นี่ คือ ลักษณะอย่างหนึ่งของคนพาล
ครับ
ลักษณะอย่างหนึ่งของคนพาลก็คือ คนอื่นทำคุณให้มากแค่ไหนก็ไม่รู้สึกรู้สมว่าเป็นบุญเป็นคุณ
อืม
นี่คือลักษณะของคนพาลซึ่งนิทานในเรื่องนี้เขาแสดงออกผ่านแมงป่อง
ครับอืม
อ่ะ แมงป่องหรือแมลงป่องเลยต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะ
แมงป่อง
แมงป่องเนาะ
ใช่ครับ
สกอร์เปียนใช่ไหมภาษาอังกฤษอ่ะ
Scorpion ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมถูกต้องไหม
ถูกต้อง exactly
อ่าภาษาดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
<laughs>
<laughs> ดีมากเลย
เอาละอ่ะฟังเรียบร้อยละ เรามาคิดเชิงวิเคราะห์กันเรื่องนี้
ครับ
เตือนจิตสะกิดใจเราเรื่องอะไร คือช่วงนี้พอมีน้ำท่วมก็มีคนไปช่วย
อืม
คนได้รับความเดือดร้อนเยอะแยะมากนิทานเรื่องนี้ก็น่าจะเข้ากับกระแสพอดี
ครับ
อ่านิมนต์วิเคราะห์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าวิเคราะห์ในฝั่งของกบนะ ผมว่าการช่วยเหลือคนอื่นในยามที่เดือดร้อนอ่ะมันดีอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
อืมมันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
อืม
แล้วทำให้คนที่ประสบภัยอ่ะเขามีกำลังใจและมีความหวังแต่ในขณะที่ช่วยเนี่ย
อืม อืม
อย่าลืมว่าต้องช่วยด้วย wisdom หรือปัญญาด้วย
โอ้โห wisdom เลยเหรอ
ใช่ครับอืม
สูงเลยนะวันนี้ wisdom นะ
สูงเลย ต้องต้องเหมือนกับต้องช่วยด้วยปัญญาอย่างเช่นกบเนี่ยมันมีวิธีช่วยหลายวิธีนะ
อืมอืม กบนี่อะไรภาษาอังกฤษอะ
อ่า frog
เหรอ frog
frog ใช่ frog
เออ
F R O G frog
โอเค frog
อืม frog ดังนั้นถ้าเจ้ากบเนี่ยจะช่วยเจ้าแมงป่องตัวน้อยเนี่ย
อืม
ผมว่าจิตใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีงามนะควรมีประดับในหัวใจมนุษย์อยู่แล้วเขาเรียกว่า compassionate mind
อืม อืมอืม อืม อืมจิตเมตตา
ใช่ไหมครับ หัวใจหัวใจแห่งการแบ่งปันใช่
จิตเปี่ยมเมตตาอารี
ใช่จิตที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
อืมจิตโพธิสัตว์ไหม
จิตโพธิสัตว์ดีกว่า
อืม
เอ่อแต่จิตโพธิสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเมตตาก็ต้องมีปัญญาควบคู่ด้วย
อืม
เป็นเหมือนตะเกียบที่กับช้อนนะครับอืมที่ต้องอยู่คู่กัน
ตะเกียบ
ใช่ตะเกียบกับช้อนเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะนูเดิล
ช้อนช้อนกับส้อมง่ายกว่าไหม
โอเค
ตะเกียบกับช้อนหรือช้อนกับส้อม
งั้นงั้นงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูดีกว่า
เออ
เป็นช้อนกับส้อมกินข้าวโอเค ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเป็นช้อนกับส้อมใช่ไหมครับ
เออเออ อืม
มันต้องมีปัญญาควบคู่ด้วยกับ
อืม
การที่เราเมตตาคนอื่น
อืมอืม
อย่างเช่นเจ้ากบเนี่ยอยากช่วยเจ้าแมงป่อง
อืม
ดังนั้นอาจจะช่วยด้วยการ ใช้ไม้
อืม
หรือว่าใช้เชือกที่จะดึงเจ้าแมงป่องตัวน้อยเนี่ยเจ้าสกอร์เปียนตัวน้อยข้ามผ่านแม่น้ำตรงนี้ไปได้เนี่ยดังนั้นเจ้ากบหรือคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ ต้องมีปัญญามาควบคู่กับความเมตตาด้วย ไม่งั้นเนี่ยถ้าเมตตาที่ปราศจากปัญญาเนี่ยเราจะกลายเป็นคนโง่ใจดีเราจะกลายเป็นคนที่ถูกทำร้าย และถูกทำร้ายยังไม่พอนะถ้าบางคนถูกทำร้ายบ่อยเข้าบ่อยเข้าทำให้เขาเนี่ยหมดความเชื่อมั่นหรือศรัทธาในความดีในสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ย เห็นไหมว่าตัวปัญญา wisdom เนี่ยมันเป็นตัวช่วยทั้งผู้รับนั่นก็คือเราสนับสนุนเขาหรือช่วยเขาในทางที่ถูกต้องแต่ถ้าเขาช่วยเราช่วยเขาในทางที่ผิดเนี่ยแทนที่เราจะช่วยเขานะกลับกลายเป็นเหมือนเราสนับสนุนโจรอ่ะ เออสนับสนุนโจรให้หลบหนีนั่นแปลว่าเรากำลังสนับสนุนเขาให้ทำความผิดอีก
อืมอืม
ตัวเนี้ย มันเป็นตัวช่วยว่าในฝั่งของเจ้ากบนะครับว่าการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่งดงามทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
อืม อืม
แต่ต้องเพิ่มเติมไปอีกนั่นก็คือเอาปัญญาไปควบคู่ด้วย
อืมอืมอืม
ครับอันนี้คือฝั่งของกบ
อืมอืม
ส่วนเอาฝั่งของแมงป่องไหมครับ
มามามา
อ่าพระอาจารย์ฝั่งแมงป่อง
ก็บอกว่าคนบางคนนะก็เป็นเหมือนแมงป่อง
ครับอืม
คือ ทำร้ายคนอื่น
ครับ
เสียจนเคยชิน
อืม
ทำเลวจนสูญเสียมโนธรรมสำนึก
ครับ
ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นความชั่วความเลวเพราะตัวเองทำอยู่จนชิน
อืม
เหมือนหนอนอยู่ในพริกมันเลยไม่รู้ว่าพริกน่ะเผ็ด
ครับ
เหมือนหนอนอยู่ในส้วมมันเลยไม่รู้ว่าในส้วมนั้นน่ะเป็นสภาวะที่ ไม่น่าอภิรมย์สำหรับคนปกติแต่เพราะว่ามันอยู่ในส้วมมาจนชิน
อืม ครับ
มันก็เลยมองสิ่งเน่าเหม็นว่าก็เป็นธรรมดาไม่เห็นมีปัญหาอะไร
อืม
คนบางคนเป็นอย่างนั้นนะเลวจนเคยชินชั่วเสียจน มองว่าความชั่วนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญแยกดีแยกชั่วไม่ออกก็เหมือนหนอนในส้วมเหมือนหนอนในพริก
อืม
นะหนอนในพริกอยู่กับพริกก็ไม่รู้สึกเผ็ดเพราะมันอยู่มานาน
ครับ
หนอนในส้วมอยู่กับอุจจาระปัสสาวะมานานก็ไม่รู้สึกว่าเหม็นเน่าเพราะมันอยู่มาจนเคยชิน
อืม
คนบางคนเหมือนกันอยู่ท่ามกลางคนเลวมานานจนวันหนึ่งตัวเองก็ได้กลายเป็นคนเลวไปอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำเลวทำผิดทำชั่วต่อคนอื่นเยอะแยะมากมายอย่างไร แต่ก็ไม่รู้สึกรู้สมว่าสิ่งที่ตัวทำนั้นเป็นความชั่วความเลวความผิด
อืม
เหมือนคนบางคนนะที่ไป ปล้นโทรศัพท์เด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง
ครับ โอ้
แล้วก็เอาเอามีดเนี่ยไปตัดแขนเขา
อือหือเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อสิบปีที่แล้วนะสี่แยกเกษตร
อ่า อืม
พอตำรวจมาจับแล้วก็ถามว่าทำไมต้องทำกับน้องอย่างนั้นเขาก็บอกว่า ก็ ถ้าน้องให้ดีๆก็ไม่ต้องทำร้ายกันปะ
อืม
ประเด็นคือ ไม่ใช่ว่าน้อง คุณไปปล้นเขาเขายื่นโทรศัพท์ให้
อืม ครับ
นี่คือให้ขอดีๆ
อืม
แต่เขาบอกว่าก็เพราะไม่ยอมให้ดีๆก็เลยต้องตัดแขน
อืม
ประเด็นคือคุณไม่ควรจะไปปล้นใครตั้งแต่ต้น
อืมใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าปล้นแล้วมันมีปล้นแบบผู้ดีกับปล้นแบบผู้ไม่ดี
อืมครับ
คือพอพอเจ้าทรัพย์ต่อสู้ก็เลยต้องทำร้าย
ครับอืม
นี่คือวิธีคิดแบบแม่แรงป่องหรือแมงป่อง
อืม อืม อืม
คือตัวเองเป็นคนเลว เลยมองว่าความเลวมันมีสองแบบหนึ่งความเลวแบบที่ว่าถ้าเจ้าทรัพย์ไม่ต่อต้าน
อืม
อันนี้ก็ไม่มีการทำร้าย
ครับ
นะเป็น option ที่หนึ่งแต่ถ้าต่อต้านก็ต้องทำร้ายเป็นการสั่งสอนให้เป็น
อืม
option ที่สอง
อืม
แต่สิ่งที่ถูกต้องตามสามัญสำนึกของคนปกติคือไม่มีคนดีที่ไหนเขาไปปล้นคนอื่น
อืม
ถูกต้องหรือไม่แต่คนบางคนน่ะ
ใช่ครับ
ทำเลวทำชั่วมาจนเป็นเรื่องธรรมดาไม่รู้สึกรู้สมว่ามันผิดศีลธรรมมันผิดกฎหมายมันเบียดเบียนชีวิตคนอื่นมันก็เหมือนหลายๆคนน่ะที่ถูกจับไปขังคุกตั้งห้าปีสิบปีพอออกมาสามวันก็ไปปล้นต่อ
อืม
ไปค้ายาต่อคือคุณอยู่ในนั้นมากี่ปีกี่ปีคุณก็ไม่ตื่นไม่โตไม่เต็มไม่รู้สึกสำนึกขึ้นมาเลย
อืม
เนี่ยคนอย่างนี้ ในนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะท่านบอกว่าเป็นเหมือนคนสัญชาติแมงป่อง
อืม
นะสัญชาติแมงป่องก็คือฝึกยังไงหัดยังไงพัฒนายังไงก็ไม่ยอมลบล้างนิสัยเดิม
อืม
คนอย่างนี้ในพุทธศาสนาเราเรียกว่าเป็นคนพาล
อืม
พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าหากในโลกนี้นะไม่มีคนดีให้คบเลย
อืม
แม้แต่คนเดียว ก็ขอจงเที่ยวไปเพียงคนเดียว เหมือนหนอแรด นี่พระพุทธองค์ตรัสไว้
อืม ครับ อืม
ในอรรถกถามงคลและสูตรท่านยกมาประกอบท่านบอกว่า ถ้าปัญญาชน มองหาไปทั่วแผ่นดินแล้วเนี่ยไม่มีคนดีให้คบเลย
อืม
ก็จงอยู่กับตัวเองจงคบกับตัวเอง จงท่องไปในโลกตัวคนเดียวดุจดังนอแรด ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าเพราะไม่มีความเป็นสหายในหมู่คนพาล
อืม
เห็นไหม
ครับ
นัตถิพาเลสหายตา
อืม
ไม่มีความเป็นมิตรไม่มีความเป็นเพื่อนในหมู่คนพาล ในหมู่คนพาลนั้นมีแต่การทรยศหักหลังมีแต่การทำร้ายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าสำหรับคนพาลแล้วการไม่เห็นดีที่สุด
อืม
ถ้าเห็นอย่าต้องคบดีที่สุดถ้าต้องคบอย่ากาดตกดีที่สุด
อืม
ในกรณีแมงป่องเหมือนกันเรียกว่าเป็นพาลโดยสันดาน
ครับ
ฝึกหัดพัฒนายังไงก็ไม่ขึ้นเพราะเขาสูญเสียมโนธรรมสำนึก
อืม
ถ้าเราเจอคนอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงแนะนำว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
อืม
ดีกว่าไปใช้ชีวิตอยู่กับคนพาลเพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลเหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรูหมู่ปัจจามิตร
อืม
เหมือนเรานอนกับคนที่ซ่อนดาบไว้ใต้หมอน
อืม
ซ่อนมีดไว้ใต้หมอน มันจะดึงออกมายิงเรา ดึงมีดออกมา แทงเรา
อืม
ดึงปืนออกมายิงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับอืม
ส่วนการอยู่ร่วมกับบัณฑิตเหมือนการอยู่ร่วมกับญาติวงศ์พงษามีแต่ความอบอุ่นสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เรื่องที่กล่าวมานั้นสอนเราว่า ถ้าเราจะช่วยใคร ต้องช่วยอย่างคนที่ลืมตาช่วย อย่าช่วยอย่างคนที่หลับตาช่วยหลับตาช่วยก็คือ ใครมาขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยหมดสุดท้ายตัวเองก็จะเดือดร้อน
อืม
แล้วสำหรับคนบางคนนั้น ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ รับเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
อืม
กินเท่าไหร่ก็ไม่เต็มท้องเพราะอะไรเพราะเขามีนิสัยเป็นคนพาลฉะนั้นถ้าเราจะช่วยใครอย่าลืมต้องช่วยด้วยปัญญาพระพุทธองค์จึงตรัสเอาไว้ว่าวิจัยทานังทาตาพังก่อนจะให้อะไรแก่ใครควรวิจัยเสียให้ดีนี่ทรงใช้คำว่า research นะ
อืม
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
หมายความว่าก่อนที่คุณจะไปช่วยใครเนี่ยคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวประกาศรับบริจาคให้ช่วยโน่นนี่เราก็ต้องไปเช็คก่อนว่า ไอ้ที่เดือดร้อนนะหมาแมวเดือดร้อนหรือว่าคนเลี้ยงเดือดร้อน
อืม
ถ้าไม่เช็คให้ดีไม่ระมัดระวังให้ดีก็เหมือนไปพายเรือให้โจรนั่ง
ครับอืม
คุณไปช่วยใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนเราว่าก่อนจะช่วยใครจงช่วยอย่างคนที่ลืมหูลืมตาอย่าช่วยอย่างไม่ลืมหูไม่ลืมตาเพราะคนบางคนนั้นบางทีเขาเป็นคนพาล เขา รับความช่วยเหลือเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มก็ไม่พอนอกจากจะไม่อิ่มไม่พอบางทีก็เป็นพวกมิจฉาชีพ
ครับอืม
พวกช่อฉนปลอมปนมาในหมู่คนดี
อืม อืม
นั้นหลักในการช่วยเหลือเกื้อกูลคนนะนักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านบอกว่าจงอย่าเป็นคนโง่ใจดี
อืม
แต่จงเป็นคนใจดีที่มีปัญญา
อืม
เมื่อเราจะช่วยเหลือใครต้องช่วยอย่างมีวิจารณญาณต้องทำการบ้านอย่างรอบคอบรอบด้านถึงที่สุด
อืม
อย่านึกจะช่วยใครก็ช่วยซึ่งช่วยไปช่วยมาเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเพราะคนบางคนนั้นเป็นแมงป่อง รับความช่วยเหลือมากเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่พอบางครั้งบางคนไม่เพียงแต่ไม่อิ่มไม่พอยังแหวงกัดคนที่มาช่วยตัวเองอีกต่างหาก
อืม
นี่ก็คือคติธรรมสำหรับค่ำคืนนี้นะ
ครับ
เอาละมีอะไรจะเสริมไหมลูก
เออไม่มีครับ
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ perfect ที่สุด
<laughs> โอเค งั้นค่ำคืนนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอให้เราทั้งหลายใครที่บ้านใกล้น้ำ นะตั้งการให้สูงสูงระมัดระวังยกเข้ายกของขึ้นไว้ชั้นบนชั้นสูงสูงไว้หน่อยนะเราได้บทเรียนมาแล้วนะฉะนั้นตั้งการเอาไว้อย่าประมาทเป็นดีที่สุดเอาละขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ อาโรกายาปาลามาลาภาสันตุถีปารามังตานังเวสาสาปารามายติ
ปาลามาลาภาสันตุติปารามังทานังวิสาสาปารมายตินิพพานังปารามังสุขั
ปารามังสุขั
ง
งภาวตุสาภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาสติภวันตุเตภวตุสา
ปามังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ ตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพ
สัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสทาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสทาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ
สัพพสังฆานุภาเวนัสสทาสต
โสติ
ิ
ภา
ภวันตุเต
ตุ